ไป มาเลย บอกเลยว่ามันข้าม แบบนี้คือมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร และ สามตัว และ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไลฟ์และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม ro tactics 2 นะครับผมโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะครับผมได้เล่น closed beta แล้วรู้สึกตื่นเต้นกับเกมนี้เป็นอย่างมากนะครับวันนี้ผมได้เติมตังมาดู point ดูตั๋วดูไม้ในการอัญเชิญเรียกได้ว่าเศษตังหลังตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าทั้งหมดนี้น่าจะเกือบหมื่นที่ผมเติมเข้าไปนะครับผมแล้วต้องบอกได้เลยว่าคลิปนี้ว่ามันแน่นอนได้กลับมาใช้ชื่อคลิปว่าเศษตังหลังตู้เย็น EP 1 ใน RO Tactics ครับผมโอ้โหวันนี้เรามาเจาะลึกระบบธาตุนะครับผมมินิเกมเดี๋ยวเราคุยมินิเกมกันก่อนนิดนึงนะครับผมตัวเกมเนี่ยเวลาอัพเนี่ยจะใช้เงินใช้ดอกแล้วก็ใช้แต้มเขียวซึ่งการไต่หอเนี่ยมันมากและปลดล็อกของรางวัลเยอะแยะมากมายปายอน dungeon นะครับผมตัวนี้คอนเซปต์ง่ายๆเลยคุณใช้ max เลือดอันเดียวไถไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วเอาแต้มที่คุณไถไปเนี่ยมาซื้อของนะครับซื้อบอสได้เลยนะแต่ความเฟี้ยวคือเลือดหลอดเดียวมีอิกดาซิลไว้ชุบชีวิตแล้วชุบได้3ครั้งนะครับผมในกระเป๋าเนี่ยคุณจะมีเหมือนผมเนี่ยเริ่มต้น Storm Gust เลยนะครับพอ Storm Gust เสร็จใครที่เลือดสูงกว่า 50% จะโดน damage แรงขึ้น 100% โคตรโหดใช่ไหมเอามาจากไหนเอามาจากกล่องสมบัติอย่างนี้คุณต้องเลือกเส้นทางด้วยนะตายแล้วตายเลยบอกแค่นี้ถ้าคุณเลือกที่จะมาเก็บ rune อันนี้ rune อะไร rune critical 30% ใช้ได้ในด่านที่เราอยากจะใช้ กดเลือกใช้ไปเลยนะครับบางอันเป็นอีเวนต์พิเศษก็จะปิดแบบนี้สนุกมากไอ้ด่านพายอนเนี่ยอ่ะ arena นะครับก็อย่างที่รู้ดวลกัน 5-5 นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับที่ผมจะมาลุยกับทุกคนและจะมาบอกทุกคนก็คือวันนี้เราจะมาเปิดกาชาและเจาะลึกธาตุนะครับผมเป็นยังไงไปดูนะครับผมทีมของเราเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นธาตุน้ำ ดูได้จากโบนัสธาตุตรงนี้วิธีการดูสังเกตง่ายๆครับเพิ่มระยะเวลา buff นะครับ max เลือดแล้วก็พลังโจมตีนะครับถ้าเราใส่น้ำ4ตัวเลยก็จะได้ buff ตรงนี้ทั้งหมด แต่ ผมใส่น้ำ2แสง1แสงเนี่ยตีเป็นทุกธาตุได้หมดมันก็เลยตีเป็นน้ำด้วยเพราะฉะนั้นจะได้ damage อีก 15% และผมใส่มืดมา1ตัวทำให้ cri damage แรงขึ้นอีก 15% และมีการแพ้ธาตุชนะทางธาตุตรงนี้ด้วยพูดง่ายๆว่าตอนนี้จากประสบการณ์ที่ผมเจอ ตัวน้ำ2ตัวของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ง ตัวนี้เป็นตัวทำ CC แทง CC แต่บางไปนิดนึง และแองเจลิงเนี่ยเป็นตัวฮิวกับเรียกลูกน้องออกมา แต่ทีเนี้ยผมจะเปลี่ยน line up แล้วเพราะว่ายืนไม่อยู่บอสแม่งโคตรเก่งนะครับ แล้วใครที่กำลังดูคลิปของผมนะครับผมอัดในวันที่เกมเปิดเลยอยู่นะครับผมเดวิดูชิ6นะครับใครที่จะตามมาเดวิดูชิ6นะครับกิวน่าจะเต็มแล้วล่ะตอนนี้แต่ถ้าจะเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือเขาจองกันหมดแล้ว subscribe ผมจองกันไว้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่กดเข้ามาบอกผมได้ตอนนี้20 คนนะส่วนอันเนี้ยผมขออนุญาตยังไม่ได้รับใครที่จะตามเข้ามา 66046334 นะครับผมให้ search เป็นเลข ID นี้เข้ากิวมาได้เลย ทีนี้นะครับมาพูดกันต่อเกี่ยวกับ monster ที่ผมใช้ธาตุน้ำเว้ยธาตุน้ำแม่ง2ตัวเนี้ยนุ่มชิบหายเลยว่ะ แล้วอีกอย่างฮีโร่ผมเป็นพีทอยู่แล้วไอ้ดาโคมันฮิวได้นะครับก็ทดแทนแองเจลิงไปได้แทงก็แทงไม่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเล่นธาตุดินนะครับที่มีออกฮีโร่ออกฮีโร่เขาบอกว่ายกกาดนะครับทำให้ตัวเองเป็นอมตะเลยอมตะ 2.5 วิแล้วฟื้นฟูเลือดอีกโคตรโหดตายไปลุกขึ้นมาพร้อมเลือด 60% โคตรโหดนะครับผม skill ตีหมุนและมีลูกน้องออกมายั่วยุอีกโคตรโหดก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ damage ตัวใหม่ไหมแต่แท้งนี่ยังไงผมก็จะเอาออกให้ได้สำหรับสายดองนะครับผมจะแถม trick และเทคนิคนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะอันดับแรกตู้การันตี rate เหมือนผมเนี่ยผมการันตีว่าผมจะเอาออกฮีโร่แน่นอนตัวนี้จะมาในด่าน 5-20 ครับผมเพราะฉะนั้นดองไม้ไว้เยอะๆแล้วมาเปิดหลังด่าน 5-20 คุณจะการันตีได้เลยแต่ถ้าคุณจะเล่นแสงมืดแบบนี้นะครับต่อไปจะการันตีแสงมืดเพราะผมอยากได้นะตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็คืออีเวตัวนี้แหละทำซีซีแล้วก็เป็นธาตุแสงคือนับเป็นธาตุอะไรเลยก็ได้ผมเอาฮีโร่มาตัวเดียวเอาตัวซีซีผมใส่เข้าไปปุ๊บนับเป็น3 combo 3เลยเรียบร้อยนั่นแหละแต่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นแล้ว อยากได้นี่ก็อยากได้นี่ก็อยากได้แสงมืดนี่อยากได้หมดแต่มันยังไม่ปลดต้องผ่านด่านเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครดองไหวถึงเท่าไหร่ก็ดองถึงเท่านั้นกันอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผมเวลาเราจะเอาตู้การันตีธาตุสมมุติว่าผมนะเล่นธาตุดินแน่นอน 100% ให้เรากดเปลี่ยนธาตุตรงนี้ไปธาตุดินไม่ก็รอเวลาในการเปลี่ยนนะครับมันจะการันตีออกแต่ดินโอ้พี่แต่ว่ามันใช้ไม้นี้เปิดแล้วเลยไม้นี้เบิดแพงตายโหงให้เราเปิดธาตุไม้ธรรมดาไปก่อนแล้วเหลือครั้งสุดท้ายนะครับผมเห็นไหมมันการันตีเดียวกัน23เห็นไหมทุกๆ30การันตีมันออกตัวหนึ่งให้เรามาใช้ไม้ธาตุเนี่ยหักแทนครับผม มันก็จะมาออกธาตุที่เราอยากได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา set up ทุกอย่างที่เราต้องการก่อนเราอยากได้ธาตุดินใช้300โอเคไม่มีปัญหาเติมอยู่แล้วนะครับนี่จะมีตัวดินออกมาหมดเลยเห็นปะและเราจะมาเปิดตู้การันตีกันครับเพื่อที่จะเอาออกฮีโร่และถ้าเราหลุดการันตีเมื่อไหร่เราจะไปเปิดตู้นี้เพื่อที่จะเอาธาตุดิน โอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลยครับผม ผมบอกทุกคนเลยนะครับผมก่อนจะรับชมนะครับทุกคนจะเพลิดเพลิน เวลาคุณเล่นเกมนะจะไม่รู้สึกหลับสึกนอนรู้สึกหิวข้าวเพราะอะไรรู้ไหมครับมีศิลปินดังนะครับผมโบกี้ไลออนมาร้องเพลง Wanna Be Free ให้คุณแบบ เพลิดเพลินเล่นแบบเพลินอะเพลินหูอะ เอาละครับผมและวันนี้นะครับลืมบอกว่าเราเตรียมมาเท่าไหร่89ไม้บวก35ไม้แต่ยังไม่พอนี่เรายังมาอีกกับกิจกรรมนะครับวิ่งระยะไกลเติมไป 99.99 นะที่ผมเติมไปก็จะได้รับมาอีก60ไม้ ยังไม่พอทุกๆ175 บาทจะได้ไม้1ไม้ผมเติมไปอีก บอกเลยว่าวันนี้กูเปิดจนชากูเปิดจนเอาให้มันมันเลยให้มันสมกับเป็นเศษตังหลังตู้เย็นไปครับผม ดูกันแบบมันๆไปเลยคลิปเรานี้นะถ้าชื่นชอบอยากให้ทำ RO Tactics อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้เลยขอ 2,000 ไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ไป มาเลยบอกเลยว่ามัน ข้าม คือมันจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันจะให้เราหักไม้ถ้าเราหักเสร็จโป๊ะนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์กระจกแตกนั่นหมายความว่าเราได้ตัวละครถ้าไม่มีเอฟเฟกต์กระจกแตกแบบนี้ก็คือ เกลือ วีบ ข้าม แบบนี้คือมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร และ โอ้ Doppelganger นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น ธาตุดินปะธาตุดินถ้าจำไม่ผิด double น่าจะเป็นดิน โอเคนี่ไง Doppelganger ดิน การันตีหายไหมเนี่ย การันตีหายหรือเปล่า อยากรู้แค่นั้นหายนะครับเหลือ29พอดีไม่เป็นไรเราไหลต่อนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับอีก10ไม้ ขอแบบ2ตัวติดเลยได้ไหมไอ้ถ้าจุดไฟ3ครั้งผมนี้มันช่วยได้นะ1 2 3ไป เข้าเกมตามเอาไปใช้ได้ผมบอกเลยว่าของจริงที่เขา ใครที่30ไม้นี่มึงต้องดวงแม่งต้องซวยขนาดไหนวะเนี่ย ผมไปเปิดตู้นี้บ้าง ไปครับผม ลุย let's go boy มา ตึม กดข้าม โอ้โหมึงอะเนาะ เกินไปอ่ะเปล่าวิชาย9ครั้งครับการันตีออกฮีโร่ผมว่าปิดไปก่อนเลยปิดออกฮีโร่ไปก่อน1ตัวแบบเน้นๆถ้าพร้อมแล้วจัดออกฮีโร่มาก่อนเลย1ตัวไปครับการันตีออกฮีโร่ มาก่อนเลยครับแบบไม่ต้องกังวลโฟะ มาก่อนเลยพร้อมปั้น ตึม และ นี่คือ นี่กระจกแตกแบบแรงๆ นี่ไง ออกฮีโร่ SS ครับผมตัวแบกของเรา โอ้โหออกตัวเดียวเลยอ๋อมึงออกมาแค่ตัวเดียวแบบนิ่งๆเลยเหรอ ไม่มีแบบถุงแบบแถมเลยเหรอ โอเคเหลือ2อันแล้วนะฮะอ่ะมาตู้นี้กันต่อนะครับลุ้นแสงมืดกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ เอ้ยเอาหน่อย ให้มันสูงมาเป็นราชาหน่อยดิครับ นานๆจะได้ทำเศษตังค์สักที ไป ตึม ข้ามครับ ฮิเก โอ้โหซ้ำต่อเลยอย่าให้ขาดตอนสิ่งสำคัญคือคนดูต้องมันฮึบไป เปี้ยง และ ใจคอไม่ดีเลยครับแบบนี้ ขออนุญาตการันตีธาตุดินครับผมปะ10 ไม้ดินแน่นอนตัวอะไรไม่รู้แต่ดินแน่นอน มาครับไม้เปื้อนเลือด ชึบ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 แป้ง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 5 ที จัดครับผม ฮึบ และ เชิญพับกบ โอ้พบกับและนี่คือ ออกฮีโร่อีกหนึ่งตัวละครกูไม่น่าไปการันตีเลยวะน่าเก็บไว้การันตีแสงมืด เฮ้ยสองสอง มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้โอ้มายามาอีกหนึ่ง สาม สาม สามตัว และ ดับเบิลเกงเกอร์ ขออนุญาตแคปหน่อยแล้วกัน อ่ะมาลุยกันต่อโอ้โห100 ไม้ผมบอกเลยว่าคลิปนี้แม่งเอาแบบเดือดๆให้สมกับเป็นเศษตังหลังตู้เย็นกดต่อครับผม อย่าได้รีอย่าได้รอ ลากหนึ่งทีพอเน้นๆให้เกมสัมผัสได้ว่าเราเหลือๆจริงครับผมสัมผัสได้จริงฮึบเป็นการตัดผ่านแบบระเบิดหนึ่งครั้งไม่ระเบิดหนึ่งครั้งระเบิดหนึ่งครั้งไม่ระเบิดหนึ่งครั้งระเบิดหนึ่งครั้ง แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน มาครับ เสียงกระจกแตกแสงมืดนะแสงมืดนะ โอ้ยไรครับผมบนนี่เวสเปอร์ ดูท่ามึงก็รู้แล้ว ไม่น่าจะเก่ง อ๋อ ธาตุลมเวสเปอร์ตัวนี้ก็จะมีวาคิลี่มีอะไรพวกแก๊งธาตุลมของเขาแหละ ต่อครับผม ฮึบ จ้ะ จ้ะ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  ฮึบ และ ไอ้ยา ทำกันได้ลงคอนะ ไปต่อครับผม เดือดเดือดผมบอกเลยว่า RO Tactics นี้เปิดกันแบบเดือดเดือดเปิดกันแบบมันๆนะ เรียกได้ว่า สดชื่นโอ้ ไม่เป็นไรคิดง่ายๆได้อัพธาตุดินได้อัพธาตุดินเหลือแค่4ครั้งจริงๆเราใช้4ไม้ได้นะ ฮึบไปทีละไม้ โบ๊ะ ฮึบ โบ๊ะ ฮึบ โบ๊ะและนี่คือ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปเอง อย่าบอกว่าฮีโร่นะ มันจะเยอะไปแล้วนะ โอ้ย Dark Snake Lord ให้กูได้ฮีโร่ก็ดีสักกู โอเค รู้เรื่องครับพี่ชาย มาครับลุ้นแสงมืดอย่างเดียวเลย เอเวอรีนลูกพ่อ มา หน่อย โอ้ยยาต่อเนื่อง เฮ้ย ไอการแบบปาดทีเดียวแล้วเปิดเลยอะ ผมดวงไม่ดีเลยอะเนี่ยเห็นปะ คือปาดทีเดียวแล้วแปลดแปลดไม่ค่อยดีเลยครับแปลดแปลดไม่ค่อยออก ไป การันตีธาตุดินไปหน่อย3ตัวเหมือนเดิม ฮึบ มาแล้วตัวแรก ต้องใช้คำว่าตัวแรก ตัวแรก เต่ากันค่ะใช้ลำแสงลงทีน โอ้โหตัวเดียวเองอ๋อ ถามจริงพี่ชาย เอ้ยแสงมืดหน่อยดิแสงมืดหน่อยครับไอ้ดีผมมีแสงมืดแค่2ตัวเองโง่ ขอแสงมืดหน่อยอย่าเพิ่งกดเปิดนะใครกดเปิดตอนนี้คือมึงเจ๊งให้ทำอย่างนี้ บง บง แปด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 เพียว ให้มันส่งเกษตรตังหลังตู้เย็นหน่อยครับ ดูดีแสงมืดแสงมืด แสงมืด เย้ ม้าขาว Lord of Death เอาไฟไปก่อนเลยแล้วกันน้องชายผมบอกแล้วอย่าไปเปิดแบบ สะบัดสะบัดไม่ได้ มันต้องมาแบบนี้ โบะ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 เฮะโบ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 ะไป ไอ้เหี้ยลุ้นกว่า skip อีกนะกดแบบนั้นอะ ลุ้นกว่า skip อีก เฮ้ยโอ้โห ผมดันมือไวซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกดแบบนี้มันกว่าสคริปต์ว่ะ แสงมืด อุ้ยโอเคแต่มันเป็น damage ธาตุน้ำไงเราจะไม่มีแทงเลย แต่โอเคถ้าถามว่าเซียนไหมมันเซียนอยู่นะไอตัวนี้ waterborne ทีนะผมบอกเลยยกล้อนะ เอาอย่าไปท้อต่อไปครับ ถือชึ่ง โปะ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 เปี้ยว ฮึบ ไอ้หัวจะปวดเอางี้ผมเหลือ ไม้แดงอีก10การทีมอยู่ที่20เดี๋ยวเราเปิด 2,600 อันนี้ผมเพิ่มให้เลย 2,600 โป๊ะ ถ้าไม่ได้เราได้เปิดไม้แดงอีกหนึ่งครั้งจะได้จบสิ้นๆกันไปไปครับ แถม มา โอ้มาจริง แสงมืดเด้อ แสงมืดเด้อน้องชายน้องชุย กาม สอง กามแจกด้วย ได้อีกหนึ่งรอบครับรับรางวัลอาชีพเมนต์มา บอกแล้วนี่คือเศษตังหลังตู้เย็นคุณจงดูจนตาคุณแฉะดูจนแบบน้ำตาไหลอ่ะบอกว่า what the fuck พี่ชายมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบเปิดกันมันๆนะสำหรับเพื่อนๆที่จะดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะตอนนี้เลยไปต่อ เดือดจนแบบดูจนแบบ20 นาทีอ่ะแบบเต็มๆอ่ะ แสงมืด กูจะบ้าละเอาอีกนิดนึงกูจะหลอนแล้วนะ มึงก็เอากูเหมือนกันนะมึงก็เอากูนักเหมือนกันนะ ลากขึ้นไป3รอบ แล้วก็ไปครับผม3ตัวตั้งแต่ออก3ตัวรอบนั้นมาแม่งกริปเลยว่ะ เชิญชมครับและนี่คือออกฮีโร่ สุดจ้าบ อายาไม่เป็นไรโอเคอยู่ และนี่คือออกฮีโร่สุดจ้าบอีกรอบ โอ้ Dark Snake โอ้โห เจ้าช่วย ฮัลโหล ไม่เป็นไรเก็บไว้คลิปหน้าครับสงสารคนตัดต่อ อ่ะโอเคครับผมและตัวต่างๆที่เราได้มานะผมบอกเลยเขามีระบบคริสตัลด้วยนะครับผมนี่นิดนึงก่อนจะไปคุณสามารถใส่ออกคิโร่แบบผมจะใช้ตัวนี้ผมใส่เข้ามาเลยตูมเลเวลก็เป็นเท่ากับตัวที่เราอัพไว้ต่ำที่สุดได้เลยนะครับเชื่อมมาได้เลยประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่า easy มากนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่า แต่งไหมก็ไม่แต่ว่าแสงมืดแม่งไม่ออกเลยเว้ย ไม่เป็นไรอ่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมด้วยนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน